เลยแล้วก็ห้องที่โอ๊ตยิงพันตายเมื่อวานที่บาสบอกอะ ไปอีกห้องหนึ่งระวังระวัง
ไม่ตาย ชั้นไหน
ชั้น3ชั้น2ชั้น2ชั้น2ตั้งโล่แล้ว
ห้องไหนวะ
ตายเวทม่วงตายเวทม่วงตายห้องนั้นแหละหลังหลังอย่าห้าวหลังตัวหนึ่ง
ข้างบนข้างบน
ตายหนึ่งตายหนึ่งบาสวิ่งละบาสวิ่งไปช่วยแล้ว สวยสวยสวย
ตรงนี้
โอ๊ตโอ๊ตเอามันโอ๊ตเอามัน ไปบันไดแดงแล้วโอ๊ต
เพื่อนเกิดพี่ไปเก็บเลยดิ ตาย ตาย ไปเก็บพันนี่ไปเก็บพันนี่
ไหนไทยยังไม่เจอ
ในตำรวจอ่ะในตำรวจอ่ะ
ข้างบนมีอะไรพันไม่เหรอ
เฮ้ยมีไททันอยู่บนตำรวจบนตำรวจยังนอนอยู่ยังนอนอยู่เอาดิ โดดมาโดดมาโดด มีพวกข้างล่างข้างล่างลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาอีกชั้นนึงลงมาดิ
ใครได้
ข้าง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 ห้องข้าง
Headshot.
อะไรวะไม่เล่นละ เติมไม่ได้
ทำไมอ่ะ ตรงไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เออ
รอมาก่อนเอาไป
มันออกไปยังมันออกไปยังมันออกไปยัง
เฮ้ย
เป็นพันเป็นพัน ออกแล้วออกแล้วออกแล้วรอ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 จะเร็ว เอาเลย
มาแล้ว
หน้าผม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  หน้าบอลหน้าบอล เขาเซฟแล้ว ทันแล้ว
เฮ้ยเจมเลย
ช้าไป
ช่วงช่วงเจอแล้ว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 
เฮ้ยไปแล้วถือห้ามแล้ว
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
สวยสวยบ้านสวย
เก็บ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 ล็อกอยู่เก็บ
เฮ้ยพันออกมาออกมา
เฮ้ยผ่านผ่าน เฮ้ย
ที่ไหนอดีต13
ไอ้ชิคกี้พายวาวาสาม
14แล้ว
ไอ้บ้า ต้องอัปเดตอ่ะให้ใจคืนเข่งบรรเลงล่องไป
เจมมีชุดเจ็ด
ข้างบนสองตัวข้างบนสองตัวเลย
เจม
ไม่มีไม่มีไม่มี เออพันสองตัว
โยเราต้อง
วิ่งขึ้นตึกใหญ่ขึ้นยิงแม่ง
โยเราต้องไปอยู่ในห้องที่เอา
มาแล้วไม่ได้อย่างเนียนอ่ะ
เอาวีเปล่า
เอาเปล่าไปแล้วพี่
โอ๊ตมีโอ๊ตมี มันเข้าไปแล้วไอ้อาร์ม
ไม่ทันไอ้ยังมา มาไงได้ยินใครบอกเลยวะ
ตายเลยเก็บดิ
ได้หัวได้หัวได้หัว ได้วะพี่เจ็ดได้แล้ว
เติมไงเอ่ย
ไม่รู้
ตัว